สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ sideway down แนะนำเล่นสั้นๆในทิศทางขาลงตามกรอบ มี stop loss เสมอหากสูงกว่า 1,850 เหรียญ นักลงทุนแนะนำให้ทยอยปิดสถานะและบริหารพอร์ตให้สมดุล ไม่ลงทุนสถานะ long ในเวลานี้ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,800 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,850 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องท่ามกลางแรงเทขายของกองทุนทองคำ SPDR ต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้ขายออกอีก 4.67 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 1,171.32 ตัน ขณะที่การประชุมสภาคองเกรสเพื่อผ่านร่างกระตุ้นเศรษฐกิจยังอยู่ระหว่างการถกเถียง ด้านวัคซีนก็จะเริ่มฉีดได้ในสัปดาห์นี้ แต่บริษัทอื่นๆคาดรู้ผลจาก FDA สัปดาห์หน้า ภาพรวมตัวเลขทางเศรษฐกิจดูจะอ่อนตัว ตัวเลขยอดติดเชื้อโควิด-19 ใหม่สหรัฐยังอยู่ในระดับสูง และอาจนำมาซึ่งการล็อกดาวน์เต็มรูปแบบในรัฐนิวยอร์ก ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวในระดับต่ำกรอบ 90.40 ถึง 90.80 จุด และเช้านี้อยู่ที่ 90.67 จุด ขณะที่เงินบาทยังทรงตัวที่บริเวณ 30.10 บาทต่อดอลลาร์ และดูเหมือนธปท.ก็พยายามเข้าพยุงเงินบาทไม่ให้แข็งค่ามากกว่านี้ ขณะที่ค่าเม็ดเงินจากต่างประเทศดูจะเข้ามาเพื่อลงทุนในตลาดหุ้นไทย โดยรวมทั้งตลาดหุ้นตราสารหนี้ของไทย และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ